ครับสวัสดีครับ FC ครับ <coughs> ครับคลิปนี้นะครับ ตามาทำคลิปขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC ที่มาวันนี้นะครับ ที่มาวันนี้มาจากภาคกลางนะครับ มาจากภาคกลางนะครับ ตั้งใจมานะครับ ตั้งใจมางาน วันเกิดป้าแตนนะครับ วันเกิดป้าแตนนะครับ แล้วก็ฝากความหวังไว้กับตานะครับ หวังว่าตารักลูกสาวลูกเขยนะครับ ครับ FC โตโยงนะครับ FC รักจริงๆนะครับ เข้ามาหาตาทุกวันทุกวันนะครับ แต่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ ตาก็เลยอ่านไม่ได้นี่เขาก็เลยมาหาตานะครับ หนูนี่แหละ หนูนี่แหละ แต่หนูไม่เคยเขียนภาษาไทยให้ตารู้ วันนี้ก็ได้มาหาตาเจอหน้าตาเจอหน้าเจอตาจังเนาะแทบจะร้องไห้นะ ตาก็เห็นน้ำตา FC ตาให้ความหวังกับ FC นะครับ ไม่ให้ผิดหวังครับ แน่นอนครับ ตาไม่ทิ้งลุงป้านะครับ ตาไม่ทิ้งลุงป้า ให้ FC มั่นใจไปกับตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ เราไม่ผิดนะครับ เราไม่ผิดเราต้องสู้นะครับ เราต้องสู้นะครับ ตาเข้าใจ FC ที่พูดคุยกันด้วยน้ำตา เข้าใจครับ เข้าใจครับ คนรักกันนะครับ รักกันนะครับ รักในความยุติธรรม รักในความจริงนะครับ ตาก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่มี FC นะครับ ซื้อผลิตภัณฑ์ผ่านช่องตานะครับ ผ่านช่องตาในวันนี้นะครับ ตาก็ขอขอบคุณนะครับ ก็มีใครนะครับ ก็มีคุณทองนะครับ คุณทองแล้วก็คุณอมรัตน์นะครับ คุณอมรัตน์ญาติปั่นนะครับ แล้วก็คุณกนกวันนะครับ คุณกนกวันนะครับ แล้วก็มีมาริยานะครับ เถาอินปากนะครับ มาริยาเถาอินปากนะครับ วราพรนะครับ วราพรเต็มใจเครื่องเขียนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่ซื้อ TP Skin นะครับ TP Skin ผ่านช่องตาชาญมากกอกนะครับ ครับตาก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณ FC นะครับ วันนี้นะครับ ก็งานเขาก็ยัง งานยังไม่เลิกนะครับ งานก็ยังไม่เลิก แต่ว่าตาก็ต้องมาอยู่กับหลานนะครับ อยู่กับโอมน้ำมนต์นะครับ อยู่กับน้องโอมน้องน้ำมนต์เพราะว่าพ่อแม่เขาก็ไม่รู้ว่า เขาจะมาเวลาไหนดึกดื่นเท่าไหร่เนาะ ก็ตาก็ต้องมาดูแลหลานนะครับ แล้วก็อีกหลานคนหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ใหญ่ก็ยังไม่เห็นมานะครับ ก็ไม่เห็นแต่ก็เจ๋งเนาะอยู่บ้านเนาะ เห็นแต่หลานก็เจ๋งอยู่บ้าน ไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาไปไหน โทรไปก็ไม่มีใครรับสายนะไม่มีใครรับสาย ยายก็ไม่รับสายตา อ้าวก็ไม่เป็นไรเนาะ ทั้งๆที่เราก็ห่วงหมดทุกบ้านทุกหลังคานะที่เป็นญาติเป็นสายเลือดเดียวกัน นะ ไม่วันใดก็วันหนึ่งเนาะ เราก็คงดีกันนะครับ เราก็คงดีกัน แต่ช่วงนี้มันเป็นไงก็ปล่อยไปก่อนเนาะก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เวลามันดีมีนะครับมีนะครับ มันไม่ ร้ายเสมอไปทุกคนนะครับจริงๆนะครับจริงๆนะครับ ก็ ที่ตามาทำคลิปวันนี้นะตาก็มาทำคลิปขอบคุณ FC นะครับ FC ที่มาให้ความหวังตั้งใจมา มาตั้งแต่เมื่อคืน เนาะ ก็มาถึงบ้านกกอกประมาณ 3-4 โมงเช้าเนาะ ก็ได้พูดคุยได้เข้าใจตาเห็นใจนะเห็นใจ FC ก็ ฝากความหวังไว้กับตา ฝากความหวังไว้กับตานะครับ ขอให้รักลุงพลป้าแตน ครับรักครับรักลุงพลป้าแตน ก็ยังไงยังไงก็ เขาไม่ผิดตาก็ อยู่ตรงนี้นะครับ จนกว่าว่า อะไรมันจะผ่านไปนะครับ ส่วนว่าอนาคตก็เรายังไม่รู้ว่า เราจะไปไหนนะครับตาจะไปไหนนะครับยังไม่รู้นะครับ ตาจะกลับเข้าบ้านตาจะไปบวชหรือตาจะไปไหนยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ เราเอาปัจจุบันไว้ก่อนนะครับ เอาปัจจุบันไว้ก่อน ถ้าหากมันจบไปจริงๆนะครับขอให้มันจบผ่านพ้นไปนะครับ วันนี้ตาก็ได้คุยกับ FC ที่มาจากกรุงเทพ นะ มาจากกรุงเทพเนาะ ขอให้มั่นใจไปกับตานะตาเข้าใจ ว่า FC รักลุงป้า รักตา ตาเข้าใจนะ ตาเข้าใจ ก็หวังว่า FC ก็ คงไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะไม่ผิดหวังแน่นอน คือ ตาก็ได้พูดคุยกับ FC แล้วเข้าใจกันแล้วนะใครจะว่ายังไงก็ตามนะครับขอให้เรามั่นใจตัวเอง มั่นใจตัวเอง ไม่มีปัญหาครับ อย่างที่ตา ก็มั่นใจตาถ้าหาก FC เข้าใจตามั่นใจตา นั่นแหละครับ มันจะสบายใจครับมันจะสบายใจนะครับ ถ้าหากเข้าใจตามั่นใจไปกับตา ปัญหาไม่มีครับมีก็มีน้อยนะครับมีก็มีน้อยนะครับ มีก็มีน้อยนะครับ ใครเขาจะเอาไปเล่นจะไปว่ายังไงก็ปล่อยเข้าไปปล่อยเขาว่าไปนะครับ อย่างโน้นอย่างนี้นะครับ เมื่อเช้าตาก็ได้ทำคลิปหนึ่งเนาะ ก็เกี่ยวกับญาติครอบครัวตัวเองเนาะ ไม่อยากดู YouTube เพราะอะไรนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ตาก็จะทำเหมือนกันทำคลิปอีกเหมือนกันทำย้อนกลับเนาะ ใครเขาว่าให้อีเถิกอีเถิกนะครับ อีเถิกนะครับ แล้วตาจะทำคลิปนะครับ อีเถิกก็ตาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นอีเถิกตายังไม่รู้เลยนะ แต่ว่าลูกเราก็ไม่ใช่ลูกเรานะลูกสาวเราก็คือป้าแตนนะแต่ไม่ใช่อีเถิกนะ แต่ไม่ใช่อีเถิก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตาก็จะทำคลิปนะครับทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เหมือนที่ตาทำคลิปเมื่อเช้า หำเปหำเป ตาก็ไม่รู้ว่าใครหำเปเนาะ มันอาจจะเปไปมันอาจจะเปไปหลายคนก็ไม่รู้นะเนาะ แต่ก็ช่างเถอะหำเปไม่ใช่ลูกชายตา ลูกชายตาก็คือน้าแตโน่นเนาะตาก็มีลูกชายคนเดียว อีเถิกก็ตามอีเถิกก็ไม่ใช่ลูกสาวตา ลูกสาวตาก็คือป้าแตนเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ